ว่าจะไม่บอกนะ
<laughs> ร่องน้ำแดงเรือสุพรรณบุรีนามว่าเจ้าแม่จันทิมาพร
ไม่รู้ว่าใส่เสื้อสีอะไรเนาะ
ฮะ แม่
มันมองไม่เห็น
แม่ พูดได้คำเดียวว่าแม่
อ๋อเสื้อ
ออกมาแล้
อ
ว
อกมาแล้วจ้าเรือคู่นี้ครับเป็นคู่พิเศษระหว่างเรือที่น้ำดีของจันทิมาพรจันทิมาพรลงน้ำแดงหกกับแดงหกจักรละลายจักรละลายลงน้ำน้ำเงินเรือพิเศษ40ไปพาย40พายเอาละเว้ยอะไรเกิดขึ้นก็ได้ในเมื่อแม่จันทิมาพรเรือดีเรือเด่นเรือดังอีกลำหนึ่งเรือลำนี้ฉันจำไม่ผิดเป็นเรือของช่างตีว่าแล้วเรือช่างอดน้องอีแดงฝั่งกระนุนว่ายังไงแม่จันทิมาพรแม่จันทิมาพรเปิดหัวไปไทยจักรละลายเปิดหัวไทยใครอยู่ใครไปมุมน้ำเงินมุมน้ำเงินมุมน้ำเงินยกมือให้ถูกจักรละลายฝั่งกระนุนแม่จันทิมาพรฝั่งกันนี้
ว้าแล้วดูที่ว่าผ่านมา100 เมตรดูที่ว่าล่องน้ำแดงในน้ำพระจันทร์ที่มาพรเรือดังเรือนี้จากสุพรรณบุรีโยร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินครับดูที่ว่าเจ้าของสนามดูที่ว่าสนามนี้ใครจะแตะได้หรือเปล่าในเมื่อจักรนารายณ์ร่องน้ำน้ำเงินเปิดในไผ่เปิดในไผ่แล้วจ้า
ไปพายได้หัวพายท้ายเปิดน้ำไปฝอยก็อยู่กระจายได้คือเรือดีนะมาจากนาราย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 ได้ทีเรือพายหนีพายหนีพายหนีแกจะมาพอบอกไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เรือพายยี่ในปีตีตัวตีตัวมาตีตัวมาจะแฝงได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยแม่จันทิมาพรกระโดดตะคุบแล้วกระโดดตะคุบแล้วตะคุบจักรลายจักรลายว่าอย่างไงจักรลายมาไงอบตเริ่มส่งอบตเริ่มส่งจะส่งหนีทันไหมระเบิดจักรลายอย่างนี้ไม่ตกขอบเว้ย
ว่าแล้วแนวจักรนารายณ์ดูที่ว่าจักรนารายณ์จะดีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อจันทิมาพรเริ่มตะคบแล้วจันตะคบได้ไม่ได้ในเมื่อจันทิมาพรจันทิมาพรดีแล้วจ้า
กอดแล้วกอดแล้วกอดได้แซงได้หรือไม่ได้จักรนารายได้ทีหัวพายท้ายเปิดจักรนารายจักรนารายจักรนารายได้ทีพายหนี พายหนีพายหนีจะมาพอพายจี้วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาจะแซงได้หรือไม่ได้โอ้แล้วก็ปล่อยเรือจากนารายนาราย
โอ้
พายหนีพรวดเข้า
ย
เส้นชัย
ท่านผู้ชมที่เคารพครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เรือคู่นี้หน่อยครับขอบพระคุณ
ครับ
ครับผลการ
ทุกท่านครับผม
ขอบคุณครับ
ตัดสินครับผลการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับจากนารายณ์เป็นฝ่ายชนะครับผม
ครับคนไหนปรบมือก็ขอให้รวยขอให้รวย
ครับ
ขอให้รวย
ใช่